ยายโอน ยายโอน
เออ แม่นผู้ใดมาล่ะบัดนี้
เอา
เอาจำปี
เออ
โอ้ยผมมาแต่ไส
โอ้ ข่อยมาจากตลาด
มาแต่ตลาด
เออ ว่าสิมาชวนเจ้าไปกินต้มเส้นบ้านยายแมว
โอ้ตี
เอา
เอาแล้วแม่นถุงอีหยังล่ะบัดนี้
อันนี้บ่ ข่อยไปแวะศูนย์บุญมาพันดวงมา
โอ้
ได้น้ำสไลด์แดงนี่ กับยาสีฟันแอตตาแซน สิเอาให้พ่อใหญ่ดิด เราสิไปนอนสวน
บ่
เออ
เป็นหยังโตคือบ่โทรสั่งเอา 0856471234 เขาบ่ส่งฮอดบ้าน
เออ ฮู้อยู่ แต่ว่ามันได้ไปตลาดแล้ว ก็ไปซื้อให้มันแล้วซะ เอ้า โอ้ย หัวลงไป เจ้าเป็นหยังเดี๋ยวนี้ยาย
คนอารมณ์ดี
อารมณ์ดีแบบใด
ใส่กางเกงอารมณ์ดีได้มื้อนี้
กางเกงนี่ เอ้า มันก็กางเกงธรรมดา กางเกงลายๆ ซื่อๆ มันสิอารมณ์ดีแบบใด เอ้า โอ๊ย
เอ้า ตัวอย่ามาหัวนำเฮาได้
เออ โอ้ยเนาะ
เบิ่งเด้อ
เออ
นี่ กางเกงหัวยุ้ม
กางเกงหัวยุ้ม
เป็นอีหยังจำปี
กางเกงในข่อยก็หัวยุ้มคือกัน
กางเกงในหัวยุ้ม เออ
ไปกินต้มเส้นได้ไหมแม่
กางเกงหัวยุ้ม โอ๊ย พี่บ่